เรามีแก้วมังกรอยู่2แถว เดิมแก้วมังกรเนี่ยเราจะปลูกสลับกับ สับปะรดซื้อเขาเรียกอะไรตะเกียงสับปะรดอ่ะไม่ใช่จากจุกนะจากตะเกียงจากหน่อข้างล่างมันอ่ะก็เอามาปลูกปีแรกๆก็ได้กินนะ ได้กินดีอ่ะ แต่ว่ามันเปรี้ยวเปรี้ยวมากเลยอ่ะแต่มันคงไม่ใช่ที่เขาหรอกเพราะไอ้ตะเกียงที่เราซื้อมาแล้วตั้ง3 บาทนะซื้อมาแบบ เยอะ ได้3ร่องนะฮะ3ร่องยาวๆ3ร่องประมาณเกือบ100 เมตรนี่แหละ ก็ตอนนี้สิ่งที่ แก้วมังกรมันเป็นเห็นไหม เขาบอกว่ามันจะต้องตัด เล็มแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ตัดไม่ได้เล็มไงเดี๋ยวกะว่าตั้งมีสักวันหนึ่งเราจะต้องมาตัดมันเพื่อจะไปทำขายก็จะทำเป็นแก้วมังกรเป็นต้นกล้าแก้วมังกรน่ะคนจะซื้อหรือไม่ก็แล้วแต่เขาก็มียาวไปถึงสุดสวนเนี่ยก็จะมีแก้วมังกรอยู่ประมาณแถวละประมาณ 30-40 ต้นแหละ ก็เวลาให้ผลผลิตก็ได้อยู่นะเพียงแต่ว่าต้องแย่งกับกระรอกเนี่ยพอสุดแก้วมังกรนะก็จะปลูกเขาเรียกอะไรมะม่วงหาวมะนาวโห ไว้มีอยู่6 ต้นอ่ะตรงเนี้ย ก็ ไม่ค่อยได้ใช้กินหรอกแต่มีพี่ที่สารกลางเขาชอบซื้อเขาบอกว่าเขาอยากจะได้เอาไปทำน้ำหรืออะไรของเขาเนี่ยแหละแต่เราก็ไม่ได้เด็ดไงพอไม่ได้เด็ดปุ๊บกระรอกมันก็มากินหมดอันนี้มะกอกน้ำแต่อยู่บนบกแล้วก็แรงๆ อันนี้8 ปีแล้วนะ <coughs> นี่เขียวเสวยต้นนี้ไม่ออกเลย นี่มะกอกน้ำแล้วก็มาสุดตรงต้นมะขามเทศจำได้ใช่ไหมที่เราบอกว่ามันมีต้นมะขามเทศ แล้วก็ไปอีกร่องหนึ่งอันนี้ถือว่าเป็นร่องสุดท้ายแล้วกัน จริงๆแล้วมี5-6 ร่องนะเป็นร่องสุดท้ายอันนี้เป็นร่องถือว่าเป็นร่องสุดท้ายก็จะมีอันนี้เขาเรียกพุทรานมสด มาตอนช่วงฤดูฝนนะมันออกลูกใหญ่ไปเลยลูกเท่านี้ แต่ก็ไม่ได้ให้ปุ๋ยไม่ได้ให้อะไรมันนะ ก็คู่ไปกับอินทผลัมแล้วก็แก้วมังกรแก้วมังกรนะถือว่าเป็นพืชที่ทนแล้งได้โอเคนะไม่ต้องให้น้ำไม่ต้องอะไรเขาก็อยู่ได้ส่วนหลังสุดริมๆนู้นน่ะเดิมก็จะมีพวกไผ่ไผ่เลี้ยงไผ่อะไรคราวนี้มันก็ตายไปบ้างอ่ะแล้วก็เอาไม้ป่าลงไว้ขอบๆนั้นน่ะ ก็ยังพอมีนะไม้ป่าเดิมแถบเนี้ยจะเป็นทุเรียนทั้งหมดนะ22 ต้นลงไว้อ่ะแล้วไปเยี่ยมพระอินทร์หมดแล้วเพราะอะไรเพราะว่าเราเคยจ้างคนเข้ามาขุด จ้างคนเข้ามาทำพรวนดินอ่ะพอพรวนไปพรวนมามันพรวนง่ายแมนเพราะว่ามันเป็นขี้เถ้า ก็เลยไปเยี่ยมพระอินทร์หมดแล้วไม่ใช่เหมือนลำไยทั่วไปนะและมีความหอมมากเลยลำไยต้นเนี้ย เคยได้กินแล้วแต่ไม่ได้กินเยอะนะ ก็แค่ได้กินต้นไม่ได้ใหญ่โตเลยหรอกแต่ว่าก็พอได้กินพอหยบมาก็จะเป็นอินทผลัมต้นนี้ก็ตัวเมีย <coughs> มีหน่อเยอะเชียว แล้วก็มา ต้นมะม่วง ไอ้มะม่วงเนี่ยไม่รู้มันเป็นยังไงเห็นไหม เนี่ยมันเป็นแบบนี้แต่พอเป็นเดียวๆมันเป็นแบบเนี้ย เหมือนฟ้าลั่นนะ แต่พอเป็นพวกๆเป็นแบบเนี้ย มันจะกลายพันธุ์นี่เขาจะติดตาอะไรมายังไงเราไม่รู้นะ เนี่ยมันอยู่ในหลุมเดียวกันเนี่ยมันมี ก็แปลกดี ก็มีแก้วมังกรเนี่ยยาวไปจนสุดนู่นแล้วก็เนี่ยตัวเมียตัวเนี้ยออกปีแรกที่เราเข้ามามันออกเป็นต้นแรกของสวนเลยนะแล้วก็ลูกเบ้อเร่อเลยแต่ว่า ติดฝา
สนใจก็มาได้นะ
ก็อร่อยแต่ว่า
ฝากไว้ด้วยนะครับ
ลูกใหญ่
ไทยเบฟเบียร์ทิปร่วมกับชุมชนท่องเที่ยววัดศรีกุก จัดตลาดนัดวันที่ 24 กุมภานี้ อย่าลืมมานะครับละออฟาร์ม